เหมือนเดิมนะครับรบกวนเพื่อนๆ กดไลค์วิดีโอให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ คุณเสรีเจ็ดบาท ไม่มีข้อความขอบคุณมากนะครับ แอบไปอ่านนิยายมาเกินจากตอนปัจจุบันนี้ไป สามสิบ ตอนนะครับ สนุกมากเลยครับ ถ้ามันชวนแล้วเพื่อนๆสนใจจะลองฟังนิยายเดี๋ยวผมจะลองทำดูนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ งานควบคู่พันธมิตรการค้า นั่นก็คืองานประลองฝีมือของพันธมิตรการค้า และการจัดประลองของนักเล่นแร่แปรธาตุงานนี้ถูกจัดขึ้นเพื่อค้นหาสมาชิกอันทรงเกียรติ ผู้ใดที่ชนะในการประลองในครั้งนี้ จะได้เป็นสมาชิกอันทรงเกียรติของพันธมิตรการค้า และผู้ที่มีสิทธิ์เข้าร่วมในงานในครั้งนี้ต้องมีอายุไม่เกิน สามสิบ ปี เพื่อให้แน่ใจว่าในอนาคตข้างหน้า เหล่าสมาชิกอันทรงเกียรติรุ่นใหม่จะทำให้พันธมิตรการค้านั้นเติบโตและยิ่งใหญ่ในอนาคต และในทุกๆครั้งที่มีการจัดงานควบคู่เกิดขึ้น ผู้นำหลักทั้ง เจ็ด คนของสมาชิกอันทรงเกียรตินั้นจะถูกเปลี่ยนแปลง หนึ่งถึงสอง คน ส่วนสมาชิกอันทรงเกียรติทั้งหมด ยี่สิบ คนจะถูกเปลี่ยนแปลงทั้งหมด สมาคมการค้าเทียนหยวนของพวกข้านั้นอยู่ในการจัดอันดับที่ สาม จากสมาชิกอันทรงเกียรติทั้ง ยี่สิบ คน พวกข้านั้นมีทั้งความสามารถและอำนาจอย่างมากมาย แต่ด้วยอำนาจที่มีมากจนเกินไปทำให้ถูกเพ่งเล็งจากสมาคมการค้าอื่นๆ ดังนั้นพ่อของข้าเขานั้นเป็นประธานสมาคมการค้าเทียนหยวน ได้พยายามอย่างหนักเพื่อค้นหาเหล่าผู้เยาว์ที่มีความสามารถทั่วทั้งใต้หล้า เพื่อให้พวกเขานั้นมาอยู่ยังสมาคมเทียนหยวนของพวกเรา นี่ข้านะไม่ได้เป็นคนของสมาคมการค้าเทียนหยวนของพวกเจ้า แล้วข้าจะช่วยพวกเจ้าได้อย่างไรกันล่ะ เรื่องนั้นน่ะไม่ใช่ปัญหาเลย พวกเราสามารถทำให้ท่านนั้นมีชื่ออยู่ในสมาคมเทียนหยวนได้อย่างแน่นอน ท่านอย่าได้เป็นกังวลไปและอีกอย่างยังมีเวลาเหลืออีกตั้งครึ่งปี ก่อนที่งานควบคู่นั้นจะเริ่มต้นขึ้นณเมืองจันทา เอ่อฮะ เมืองจันทาอย่างนั้นเหรอ นั่นมันเมืองหลักของพันธมิตรการค้าเลยนี่ ได้ ข้าตกลง ข้าจะช่วยพวกเจ้าเอง แต่ว่านะ ข้ารอจนถึงครึ่งปี ไม่ได้หรอก พวกเจ้าต้องให้รางวัลตอบแทนข้ามาก่อน เออหอ มอบค่าตอบแทนให้ก่อนอย่างนั้นเหรอ นี่ เจ้าคิดว่านี่เป็นเรื่องเล่นๆอย่างนั้นเหรอ และก็อีกอย่างครึ่งปีต่อจากนี้ เจ้านะจะมีชีวิตต่อหรือไม่ ใครจะไปรู้กันล่ะ <laughs> นี่ พี่ยู่ ดูเหมือนว่าท่านนั้นคงคิดว่าข้าต้องตายอย่างแน่นอน เพราะว่าข้านั้นสังหารคนของตระกูล ชิงหยาง แล้วก็ตระกูลเฉิง ใช่หรือไม่ล่ะ ในเมื่อเจ้าคิดเช่นนั้น ถ้าอย่างนั้นก็เชิญออกไปได้แล้ว เออ นายน้อยหยุน ท่านน่ะใจเย็นๆก่อน ได้โปรดอย่าถือสาผู้อาวุโสยู่เลย ตัวท่านนั้นมีหอคอยหมื่นสมบัติที่คอยให้การสนับสนุนท่านอยู่ ทั้งสองตระกูลนั้นไม่กล้าทำอะไรท่านอย่างแน่นอน ผู้อาวุโสยู่นั้นเขาแค่อยากจะถามว่ารางวัลที่ท่านต้องการนั้นคืออะไร ท่านอย่าได้กังวลไปเลยนายน้อยหยุน เป็นเช่นนั้นหรอกเหรอ นี่แม่นางหลิง รางวัลที่ข้าต้องการนั้นก็คือ เรือรบลอยฟ้า หมาป่าห้าสิบลำ เออฮะเรือรบหมาป่าลอยฟ้าอย่างนั้นเหรอ นี่ เจ้าคิดว่าสิ่งนั้นนะเป็นราคาที่ถูกหรืออย่างไรกัน ลำเดียวก็ยังพอว่านี่เรียกมาถึงห้าสิบลำเลยอย่างนั้นเหรอ ถึงเรือรบลอยฟ้าหมาป่านั้นจะเป็นระดับต่ำที่สุด แต่มันก็อยู่ถึงระดับที่สี่เจ้าน่ะรู้หรือไม่ว่าค่าใช้จ่ายของมันมากมายเท่าไรกัน นี่ผู้อาวุโสท่านน่ะหยุดได้แล้ว เฮ้ย นี่ พวกเจ้าน่ะเป็นคนมาขอร้องข้าเองนะ ไม่ใช่ข้าไปขอร้องพวกเจ้า โวกเวกโวยวายเสียงดังซะจริง ข้ารำคาญ ถ้าอย่างนั้นก็ข้าเอาเรือรบลอยฟ้าหนึ่งร้อยลำ ถ้าไม่ยอมรับข้อเสนอ ประตูอยู่ด้านหลังเจ้า ไสหัวไปซะ นี่จะเจ้า นี่ได้ทีเอาใหญ่เลยนะ เดี๋ยวพ่อข้าทิ้งเลยดีไหมเนี่ย นี่ พอได้แล้วผู้อาวุโสยู่ นายน้อยหยุน ท่านน่ะ มั่นใจหรือไม่ว่าการประลองในครั้งนี้ข้าจะชนะการประลองสมาชิกอันทรงเกียรติ และได้ติดหนึ่งในยี่สิบคน ถ้าเป็นเช่นนั้นข้ายินดีที่จะจ่ายให้ท่านเรือรบลอยฟ้าห้าสิบลำที่ท่านต้องการ หนึ่งในยี่สิบคน สมาชิกอันทรงเกียรติอย่างนั้นเหรอ นี่แม่นางหลิง สมาชิกอันทรงเกียรติยี่สิบคนอย่างนั้นเหรอ ข้าจะทำให้เจ้าชนะการประลองในครั้งนี้ และได้เป็นที่หนึ่ง ผู้นำของสมาชิกอันทรงเกียรติตั้งหากเหรอเอ่อฮะ ที่หนึ่งอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้ว แต่ว่านะแม่นางหลิง ราคาที่พวกเจ้าต้องจ่ายในตอนนี้นั้น มันเปลี่ยนไปแล้วหนึ่งร้อยลำ ไม่ใช่ห้าสิบลำ เออฮะ นี่ ท่านพูดจริงๆเหรอ ว่าพวกเรานั้นจะสามารถชนะและได้เป็นที่หนึ่งในการประลองในครั้งนี้ เฮ้ย ข้าระเบื่อจริงๆ ที่ต้องตอบคำถามซ้ำๆของเจ้าเนี่ย ในครึ่งปีต่อจากนี้ อย่างต่ำๆระดับการบ่มเพาะของข้าน่าจะก้าวเข้าสู่ขอบเขตอาณาจักรสวรรค์ขั้นที่สี่อย่างแน่นอน และเมื่อถึงเวลานั้นข้านะก็ยังเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุขั้นที่สี่อย่างแน่นอนอีกด้วย แต่ว่านะข้ามีคำถามที่อยากจะถามเจ้า เจ้าคิดว่าข้านะมีพรสวรรค์มากมายกว่าพวกผู้เยาว์ของเจ็ดคนจากผู้นำอันทรงเกียรติพวกนั้นหรือไม่ล่ะ ถ้าเกิดว่าถึงเวลานั้นท่านสามารถทำอย่างที่ท่านพูดได้ พวกเรานั้นคงชนะการประลองนี้อย่างแน่นอน แต่ว่านะ นายน้อยหยุนข้าน่ะจะสามารถมั่นใจได้อย่างไร ว่าท่านจะสามารถไปถึงจุดจุดนั้นที่ท่านพูดออกมาได้ เฮ้ย นี่ ถ้าเกิดว่าข้าไม่สามารถทำให้เจ้า ได้เป็นผู้นำหลักของสมาชิกอันทรงเกียรติไม่ว่าในตอนนี้นั้นข้าจะขออะไรไปจากเจ้าข้าจะให้คืนกับเจ้าเป็นสิบเท่า เอ๊ะเอ๋ในอดีตที่ผ่านมานั้น สมาคมการค้าหลังจากที่พวกเขาสูญเสียตำแหน่งสมาชิกอันทรงเกียรติไป พวกเขาต่างถูกสมาคมการค้าอื่นๆ เข้าควบคุมยึดครอง จนทำให้พวกเขานั้นได้สูญหายไปจากทวีปเทียนวู ถ้าเกิดว่าในการประลองในครั้งนี้ข้านั้นไม่สามารถได้ตำแหน่งสมาชิกอันทรงเกียรติ สมาคมเทียนหยวนของข้าก็จะต้องสูญหายไปอย่างแน่นอน แต่ว่านะ เรือรบลอยฟ้าหนึ่งร้อยลำอย่างนั้นเหรอ นี่มันช่างเป็นราคาที่มากมายซะเหลือเกิน แต่ว่านะ สถานการณ์ในตอนนี้เงินน่ะไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว เพื่อสถานะที่มั่นคงของสมาคมเทียนหยวนข้าต้องเดิมพันดู นายน้อยหยุนข้าน่ะยอมรับข้อตกลงของท่าน แต่ว่านะ ขอเวลาของข้าจัดซื้อเรือรบหมาป่าลอยฟ้าก่อนจำนวนมากมายขนาดนั้นน่ะ ไม่ใช่ว่าจะสามารถรวบรวมมาให้ท่านได้แต่โดยง่าย